สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พาน้องน้องช่วยเอาเข้ามาในกล้องด้วยนะคะ
วัน เต็มกล้องเลยไหมฮะ
ค่ะวันนี้เราไปที่ไหนมาวันหยุดเรา
วันหยุดเราก็ไปกินฮันนี่พีครับ
ไปกินอาพีใช่ค่ะ
หมูกระทะเกาหลี
แล้วก็ไปร้านเอเชียนะคะ
ครับ
แล้วพอดีผ่านที่นี่กำลังจะกลับบ้าน น้องโอใจดีนะคะ บอกว่าที่เนี่ยเป็นร้านไอศครีม ที่อร่อยที่สุดแถวย่านนี้ชื่อว่าร้านมูตู
โมโต
ใครผ่านมาแถวนี้จะเห็น รูปวัวนะคะ
อ๋อ
เออ
นี่รถเต็มเลยตอนดูลองลายลองลาย
จะเห็นรูปวัว แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อกันว่ามัน อันนี้วันนี้ก็เอาใจสายหวานเหมือนกันนะคะ
<laughs>
เบาหวานหรืออะไรครับ เบาหวาน
ไม่เบา หนักหวานเลยอ่ะ
ไม่เบาโอเคโอเค
เดี๋ยวให้น้องเขาไปส่งซื้อก่อนนะคะ
หนักหวานไม่ใช่เบาหวาน
ครับ เขาบอกว่าเรียวไอศครีมครับมูตู้
เรียวไอศครีมมูตู
มูตู้
คน
นี่นะคะ
ตอนนี้คนต่อคิวกันเยอะมาก
มีหลายสาขาครับมีที่ชาร์ลอตวิลมีที่เลกันนา ครับอันนี้เป็นของ
อืม
Family Business เนาะใช่มีคอปเปอร์ด้วยใช่เป็นร้านดังของเวอร์จิเนีย
คูเปเปอร์
ก็ว่ากันไป
ดูการแต่งตัวของ Supha แล้ววันนี้
โอ้ย summer สิคะ
ซัมเมอร์ summer
summer summer
summer สิคะ
มันอยู่บ้านเลยไปเที่ยวไกลมาก
พอเราเข้ามาต่อแถวปุ๊บนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดให้เราดูนะคะ แล้วก็พร้อมราคา แล้วก็จะมีไซส์ที่เราจะสั่ง small medium แล้วก็ large นะคะ หรือเราจะเลือกเป็น single double ก็ได้นะคะ ก็จะมีราคาให้ อันนี้ก็จะเป็นรสชาติของมันนะคะ
เลือกท็อปปิ้งนะเลือกท็อปปิ้งได้
แล้วแต่ banana blackberry chocolate cinnamon coffee cookie dough cookie and cream cake butter cotton candy นะคะ dark chocolate whole stem นะคะ lemon sorbet นะคะ มอส mint chocolate chip เนี่ยค่ะมันก็จะมีให้ orange vanilla strawberry sweet cream raspberry sorbet นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ทำแล้วสองอันนะคะ เราก็เลือกกัน ใช่ นี่นี่ banana split นะคะ
Banana split banana split ก็มี
หรือว่าเราจะไม่เอาเป็นโคนก็ได้
แล้วแต่
ก็จะมี
เลือก แล้วแต่เราเลือก
เราจะเอาอะไรอ่ะเราอ่ะเราเอาอะไร
ช็อกโกแลตอย่างเดียว
ช็อกโกแลตอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
ได้
ตอนนี้กำลังเลือกกัน
ช็อกโกแลต มันมี dark chocolate กับช็อกโกแลตอ่ะ
เอาช็อกโกแลต
เอา dark chocolate ไหม ไม่เหรอ
เอา dark ช็อกโกแลตเหรอ
มันคือ
โอเค
มันก็เหม็นนะพี่
มันคือร้านดังไง
ใช่ครับมันคือร้านดังครับ
มันก็เหม็นอะดีถ้า
มันคือ
dark
แต่มัน
ร้านดังนะ
ช็อกโกแลตอ่ะ
dark chocolate เหม็นแน่นอน
ใช่
ดากถ้าดากไม่ได้
เอาว่าล่ะ
เอาแค่ช็อกโกแลตก็พอแล้วมั้ง
โอเคแค่ช็อกโกแลตนะครับ
นะฮะ
ได้แล้วพี่เอา cookie and cream
เดี๋ยวเราไปสั่งกัน เลือกตอนนี้เลือกรสชาติ
ถ้าเราสั่งครึ่งครึ่งไม่ได้หรอ
นี่ก็สั่งสองสกู๊ปไหมล่ะแบบว่ารวมอยู่ในโคนเดียวกันไหม
สองสกู๊ป
ได้นะได้ได้
เออนั่นน่ะสิพี่ก็ว่า
เอาไหม ใช่ Can have waffle cone. Yep, the waffle one. Just one. Yep. I do want cookie and cream and
มิ้น
dark chocolate for him. Yep.
มิ้น
And mint chocolate chip for him.
mint chocolate chip โอ้
And cake butter. Yep. And I
เอาเออแล้วก็อีกลูก นึงเอาสองลูกได้
Banana split
okay.
ปะเอาอันนั้นนะแล้วก็อีกอันเอา นม
Okay. She want a cup with cookie dough and cake butter ครับ
เนี่ย
Cookie dough and cake butter with a cup. So no cone for her. Yep.
Long line ตรงนี้ต่อแถวกันยาวมาก
And
คือใครมาพักก็ต้องมากินที่นี่ครับ คือดู มันเป็นมันเหมือนมันจุดพักอะครับ
And
เขามากินกันที่นี่
peanut crunch.
นั่งกินกันคลายร้อน ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร ทำจากนมวัวที่แท้ของที่นี่ ดังมากของเวอร์จิเนีย ดู long line long line long line ยาวมาก ยาวแถวยาวมาก ต้องมาต่อแถวนะไม่ได้มาซื้อเอง แล้วก็นี่เลย ต้องมาต่อแถวกันโอ้โหจะได้แต่ละคิว ยาวมาก
30, 25.
เดี๋ยวนี้เขาความเป็นระเบียบเขามีเยอะ คิวจอดรถเขาก็มีให้เพียบ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าตาไอศครีมมาเขาได้กันมาเขา ก็กินกันเลย อันนี้จุดสั่ง อันนี้จุดรับ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมารับกันฝั่งนี้ ในครัวเขาก็ ทำงานกัน รอจ่ายเงิน ตอนนี้เราจ่ายเงินแล้วใช่ไหม
ครับผมจ่ายเงินนะครับ
ตอนนี้เราจ่ายเงินเรารอรับช่องรับ
เราช่อง
ไอศครีมลอดช่อง ลอดช่องลอดช่อง
ไม่ได้กินนานมากเลยนะ ไม่ได้กินมานานมาก
แต่มันอร่อยนะขึ้นชื่อ
กินมาตั้งแต่ปีแรกๆใช่ครับ
ใช่ไหม
ขึ้นชื่อว่าอะไร
มาทีไรก็คนเยอะ
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่า
นะ ขึ้นชื่อว่าอร่อย
ขึ้นชื่อว่าอะไร ขึ้นชื่อว่าอร่อยแต่มาทีไรพี่ไม่เจอคนเลยนะ
อร่อย
เจอเพราะว่า
ฮะ มันปิด
มันเป็น
ใช่นะฮะ
เพราะว่าพี่มาเช้าเกินไป
มาวันหยุด
ใช่
พี่ต้องมาตอน3 โมง เขาเปิดหลัง บ่ายโมงพี่
หลังบ่ายโมง
บ่ายโมงหรือ3 โมงนี่แหละ
เอาแล้วทำไมถึงพี่มา5 ทุ่มมันปิดอ่ะ
อันนั้นอ่ะเขากลับบ้านหมดแล้ว
ก็เราบอกว่าเปิดหลัง
ไม่เขาไม่ปิดหรอกเขาเปิด
เอาเหรอ เอาเหรอครับ
ร้านไหม
โอเคได้แล้วมิ้นของ
ใช่ มีช็อกโกแลตชิพ
นี่มาแล้
ยิ้มด้วยส่งยิ้มด้วยส่งยิ้ม
วของผม
เฮ้ยเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน
นะครับก็ ผมสนใจแค่ คนยื่นผมไม่ได้สนใจไอติมคนเท่าไหร่
ว่าอะไรเออ
Thank you
ครับ
โอเค
Thank you
อันนี้ของใครอ่ะ
นี่ของพี่หนู
พี่ทำไมพี่ไม่จับมือสักที
เดี๋ยวนะ
ไม่กล้ากลัวโดนกลัวโดน
โดนอะไรพี่
อ๋อ อันนี้ของพี่ใช่ป่ะ
โดนจุ๊บ
ใช่ครับ
พี่ก็จุ๊บเขาไปสักทีนึงดิ
มัน เห็นไหมคะเพื่อนๆว่ามันอ่ะไอตัว
อร่อย
พี่ก็จุ๊บไปสักทีนะ
ควยเนี่ยมันจะน่ารักมากเลยมันจะเป็น
นี่ครับ
เย็น
เอาหลอดไปดูดด้วยนะพี่หมู
เอาไว้ดูดนะครับมันละลาย
นี่ช้อน
ถามจริง
ไม่มีช้อนไหม
โด นะ นะฮะ
ถามจริง
อร่อยอร่อยเย็นอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เห็นไหมมันเป็น
อย่าลืมนะหลอดดูด
มันเย็นดิพี่
มันนี่มาถ่ายรูปด้วยกันก่อน
เอาหลอดดูดด้วยหลอด
อ่ะหันหน้ามา
พี่เอาของตัวเองมา
พี่ไม่ต้องเข้าเฟรมนะ
ไม่ต้องเข้าหรอกหน้าตาอย่างนั้นไม่ต้องเข้าหรอก
ครับผม 3 2โอเคครับ
3 2 1หาย
ไม่นับหนึ่งไม่นับ
หายแล้ว
เลียแบบนี้ครับเลีย ใช่เป็นงานหน่อย
อ่า
เป็นงานหน่อย
โอ้โหแต่ละคนอร่อยไหม คือโอเคไหม
โอเคได้อยู่นะ
โอเคได้อยู่นะ
จะเห็นว่าทำไมของหนูอะมันแตกต่างจาก น้องๆเพราะว่า
หนูสั่ง2 สกู๊ป
ทีมงานไม่ช่วยแกะเลย
อืม
Thank you
เรามีอันนี้ด้วย
สาวสวยสาวสวยของเรา
เบอร์โทรศัพท์ได้ไหม
เนี่ยเอาแล้ว
ยอม
ไม่ได้เด็กพวกนี้ไม่ได้เลยตัวเองดูตัวเองไปถ่ายที่มัน
เหรอครับ
ถ่ายที่ถ่าย
แตกต่างจากตรงนี้เลย
อันนี้ banana split
ได้ อยู่นะคุกกี้
banana split
เข้าใจสั่งโง่
โดสเนี่ย
แล้วก็ยืนกินเงี้ย พักแวะ ยืนกิน
เขาจะมีจุด อร่อย
ก็มี
อันนี้อร่อยมาก
รสชาติอะไรครับ
ไออะไรนะโดโดสอ่ะ
โดนดอน
โดโด โดโด
โดเรมี
เดี๋ยว
คุกกี้โด
โดเร
ก่อน
คุกกี้โด
คุกกี้โด
ปาหลบเขาเออะ
อีกอันหนึ่งคือเค้ก butter
ไปไหน รอพี่หน่งไหม
ได้เลย
รสชาติอร่อย อร่อยเลยแหละ อร่อยมาก
ค่อยเหมาะสมหน่อยไม่เสียชื่อเสียง
ไม่เสียชื่อเลยใช่ไหม
อร่อย ดู
มาเนี่ย เนี่ยลองไลน์ก็เต็มเลย คนต่อแถวเยอะมาก
สองตัวนี้
ไม่หมายถึงว่าอันไหนอร่อย
พี่ว่าตัวนี้มันอร่อยทั้งคู่เลยทั้งสองเลยตัวนี้อันนี้อยู่ข้างบนสุด
เอาเหรอโอ้
ถ้ามันได้ตัวนี้ก็
นี่คือที่จอดรถนะเต็ม อันนี้คือ ที่เขาสั่ง เขาไม่อยาก เขาสั่งแบบ ออนไลน์แล้วเขาเอามารับในช่องนี้ พวกไม่อยากนั่งแวะกินซื้อกินในรถ ก็มีอย่างนี้ครับ นี่ เรานั่งกินบรรยากาศชิวๆนี่นั่ง
กินไอติมครับ
กินไอติมนี่
อร่อย ใช้ได้นะไม่ เนี่ยค่อยสมศักดิ์ศรีหน่อย ค่อยสมศักดิ์ศรีหน่อย
คนเลี้ยงหมาหรือว่าอะไร
ฮะ ไอติมเว้ย
เขามีนี่ มันจากนมวัวแท้ๆเลย
พี่ติ๊กคะไอติมละลายแล้ว
ใช่เปล่าเสื้อเหลือง ใช่เปล่าเสื้อเหลือง
ปิดคลิปได้เลยค่ะ
นี่คืออะไร
ปิดคลิปก่อนนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้
เลย เนี่ยคนไทยเฮียเลย
เห็นวัวยืนอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเดินเข้ามาเลย
มันเป็นของดีของเวอร์จิเนียเขาบอก
อร่อยมาก อร่อย ขอบคุณน้องโอบด้วย
ขอบคุณน้องโอ
น้องโอบแนะนำมา
จุ้ย
ขอบคุณน้อง
ผู้แนะนำโอ้ย
ที่จ่ายตังค์ให้เรา
อันนี้อันคัดนะครับตัดด้วยนะครับ
ตัดด้วยนะครับ
ตัดด้วยครับ
อากาศร้อนอากาศร้อน
รู้แต่แล้ว
ละลายมาก นะโอเคมีอะไรฝากไหมครับพี่หนู
ฮะพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
ขอละเมียดก่อนนะคะ
เงียบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ขอเมียก่อนละลาย
ขอละเมียดก่อนนะคะ ว่าอร่อย